สหรัฐวิกฤตการบินรุนแรง เที่ยวบินถูกยกเลิก ล่าช้าเกิน สองพัน เที่ยวหลังชัตดาวน์รัฐบาลทำระบบควบคุมการบินสะดุดแต่ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น และมันจะส่งผลต่อนักท่องเที่ยวและเศรษฐกิจอย่างไร มาพูดคุยกันเลย วิกฤตชัตดาวน์ของรัฐบาลสหรัฐที่ยืดเยื้อมากว่า สามสิบแปด วันกำลังสร้างผลกระทบร้ายแรงต่อระบบการบินของประเทศจนทำให้สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติ เอฟ เอ เอ ต้องสั่งให้สายการบินลดเที่ยวบินภายในประเทศลง สี่เปอร์เซ็นต์ ในสนามบินหลัก สี่สิบ แห่งเช่นนิวยอร์ก ชิคาโก และแอตแลนตา เพื่อบรรเทาความตึงเครียดของเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินที่ต้องทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างผลลัพธ์คือเที่ยวบินมากกว่า สองพันเก้าร้อย เที่ยวถูกล่าช้าและอีกกว่า หนึ่งพันสองร้อย เที่ยวถูกยกเลิกในวันเดียว แต่ที่น่ากังวลคือหากชัตดาวน์ยังคงดำเนินต่อตัวเลขการลดเที่ยวบินอาจพุ่งสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสัปดาห์หน้านายชอน ดัฟฟีรัฐมนตรีคมนาคมสหรัฐเตือนว่าหากไม่รีบหาทางออกเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินอาจลาออกเพิ่มขึ้นและนั่นจะทำให้ระบบการบินชะงักไปอีกมากขึ้นซึ่งอาจส่งผลต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างรุนแรง สายการบินยักษ์ใหญ่เช่นเดลต้ายูไนเต็ดและอเมริกันแอร์ไลน์ได้ประกาศคืนเงินเต็มจำนวนให้ผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบและเปิดให้เปลี่ยนเที่ยวบินโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมแต่นั่นก็ไม่พอที่จะแก้ไขปัญหาหลักคือการเมืองที่แตกต่างกันระหว่างพรรครีพับลิกันและเดโมแครตที่ยังหาทางออกร่วมกันไม่ได้เรื่องงบประมาณทำให้พนักงานของรัฐหลายแสนคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินต้องทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้าง แล้วคุณคิดยังไงควรจะให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาชัตดาวน์ก่อนหรือควรหาแผนกู้ระบบการบินก่อนมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะอุตสาหกรรมการบินของสหรัฐกำลังเผชิญความท้าทายอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและนั่นจะส่งผลต่อทุกคนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่วางแผนเดินทางไปสหรัฐในอนาคตใกล้